สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องวิธีคิดเกี่ยวกับการเงินกันนะคะ จากหนังสือที่ดังมากๆ พ่อรวยสอนลูกของโรเบิร์ตคิโยซากิ
ครับ เราจะอิงจากคลิปเสียงที่สรุปประเด็นสำคัญสำคัญมาคุยกัน
ใช่ค่ะ หลักๆก็คือดูว่าประสบการณ์กับแนวคิดที่ต่างกันมากของพ่อสองคนเนี่ย มันมีผลต่อวิธีคิดเรื่องเงินของผู้เขียนยังไง
ครับ โดยเฉพาะการเปลี่ยนมุมมองจากแค่ทำงานรับเงินเดือน ไปสู่การให้เงินทำงานให้เรา
จุดเริ่มต้นมันน่าสนใจมากตอนผู้เขียนอายุแค่ 9 ขวบเองเนาะ
ครับ ตอนนั้นเขารู้สึกแบบว่า น้อยใจนะ ที่ถูกเรียกว่าเด็กจน ก็เลยไปถามพ่อแท้ๆของเขา
ซึ่งพ่อแท้ๆเนี่ยมีการศึกษาสูงเป็นข้าราชการใหญ่โตเลย แต่กลับตอบไม่ได้ว่าจะรวยได้ยังไง
ใช่ครับ ต่างจากพ่อรวย ซึ่งเป็นพ่อของเพื่อนสนิท อันนี้เรียนไม่สูงเท่าไหร่ แต่สร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาได้เอง
แล้วพ่อรวยคนนี้แหละที่ให้บทเรียนแรก ๆ ที่แบบท้าทายความคิดเดิมๆเลย
ครับ บทเรียนแรกก็คือ การไปทำงานในร้านค้า ได้ค่าจ้างแบบน้อยมาก 10 เซนต์ต่อชั่วโมงเอง
โหน้อยจริง ๆ ค่ะ ตอนแรกผู้เขียนก็รู้สึกแย่เหมือนโดนเอาเปรียบจนแบบทนไม่ไหวแล้ว
ใช่ครับ แต่พอไปคุยกับพ่อรวย กลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย
แทนที่จะขึ้นเงินเดือนให้ พ่อรวยกลับบอกว่านี่แหละคือกับดักชีวิต
ถูกต้องครับ คือพ่อรวยชี้ให้เห็นว่า คนส่วนใหญ่ติดกับดักนี้ ทำงานเพื่อเงิน เพราะโดนอารมณ์สองอย่างขับเคลื่อน คือความกลัว กลัวไม่มีเงินใช้ กลัวตกงาน
กับอีกอย่างคือความโลภอยากได้นั่นอยากได้นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับพอเป็นแบบนี้ก็ต้องทำงานหนักขึ้น หนักขึ้น เพื่อให้ได้เงินมากขึ้น วนไปเรื่อยๆ ในสิ่งที่เรียกว่าสนามแข่งหนู หรือ rat race
อ๋อ ที่เรียกว่า rat race นี่เอง
ครับ พ่อรวยเลยเสนอให้ลองทำงานโดยไม่รับค่าจ้างดู
ทำงานฟรีเหรอคะ เพื่ออะไรคะนั่น
เพื่อให้คิดนอกกรอบไงครับ บังคับให้หาทางว่าทำยังไงให้เงินทำงานให้เรา แทนที่จะเป็นเราทำงานเพื่อเงิน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วนั่นก็นำไปสู่ไอเดียธุรกิจแรกของพวกเขาเลยใช่ไหมคะการ์ตูนนั่น
ใช่เลยครับ การเปิดห้องสมุดหนังสือการ์ตูนเล็กๆ ในห้องใต้ดิน เก็บค่าเข้าจากเพื่อน
มันไม่ใช่แค่เรื่องหาเงินค่าขนมนิดๆหน่อยๆแล้วเนาะ
ๆ ไม่ใช่เลยครับ แต่มันคือการสร้างสิ่งที่พ่อรวยเรียกว่า ทรัพย์สินขึ้นมาครั้งแรก
ทรัพย์สิน นี่คือแก่นสำคัญของหนังสือเลยใช่ไหมคะ การแยกให้ออกระหว่างทรัพย์สินกับหนี้สิน
ถูกต้องครับ พ่อรวยย้ำมาก ทรัพย์สินคือสิ่งที่ทำให้เงินไหลเข้ากระเป๋าเรา ส่วนหนี้สินคือสิ่งที่ดึงเงินออกจากกระเป๋าเราไป
ง่ายๆ แค่นั้นเลย
ครับ พ่อรวยบอกว่าคนรวยเนี่ยเขาจะมุ่งเน้นสะสมทรัพย์สิน
ส่วนคนชั้นกลางกับคนจนมักจะซื้อหนี้สิน แต่ดันเข้าใจผิดว่าเป็นทรัพย์สิน
ใช่ครับ เช่น บ้านหลังใหญ่ ๆ หรือว่ารถแพงๆ ซึ่งจริง ๆ มันมีค่าใช้จ่ายตามมาเรื่อยๆ ดึงเงินออกตลอด
อันนี้ท้าทายความคิดคนส่วนใหญ่เลยนะคะ ที่มองว่าการมีบ้านมีรถคือความสำเร็จ คือความมั่นคง
จริงครับ อาจจะไม่ได้มองถึงภาระทางการเงินจริง ๆ ที่ตามมาก็ได้
มีอีกเรื่องนะคะ ที่ตอนเด็กๆ ผู้เขียนเคยพยายามทำเงินเองนะคะ เอาหลอดยาสีฟันเก่าๆมาหลอม
อ๋อ ครับครับ ที่เป็นตะกั่วและหลอมทำเป็นเหรียญนิกเกิลปลอมใช่ไหม
พ่อก็ยังชมว่ามีความคิดสร้างสรรค์ จุดนี้มันบอกอะไรเราคะ
อืม ผมว่ามันสะท้อนแนวคิดที่ลึกกว่านั้นนะ ไม่ใช่แค่เรื่องความคิดสร้างสรรค์อย่างเดียว
ยังไงคะ
มันบอกว่าคนที่จะสร้างความมั่งคั่งได้จริง ๆ เนี่ย เขามักจะมองเห็นโอกาสในการสร้างเงิน หรือสร้างระบบที่ผลิตเงินขึ้นมาได้เอง
อ๋อ ไม่ใช่แค่รอรับเงินเดือนอย่างเดียว
ครับ คือเขามองหาช่องทางใช้ประโยชน์จากระบบที่มีอยู่ เช่น พวกกฎหมายภาษี การลงทุนหรือการสร้างธุรกิจ เพื่อให้เงินมันงอกเงยขึ้นมาเองได้
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าหัวใจสำคัญของการจะหลุดจากวงจรทำงานเพื่อเงิน ไปสู่การให้เงินทำงานให้เรา ก็คือ ต้องเปลี่ยนวิธีคิดก่อนเลย
ใช่ครับ ต้องปรับเปลี่ยนกรอบความคิด จัดการอารมณ์ตัวเองให้ได้ โดยเฉพาะความกลัวกับความโลภ
และก็ต้องเรียนรู้เรื่องการเงินอย่างจริงจังด้วยใช่ไหมคะ แบบต่อเนื่องเลย
สำคัญมากครับ และต้องมีวินัยในการสะสมทรัพย์สินจริง ๆ ที่มันสร้างรายได้ให้เรา
แต่ความรู้ทางการเงินพวกนี้ส่วนใหญ่ไม่มีสอนในโรงเรียนปกติเท่าไหร่เนาะ
ถูกต้องครับ ระบบการศึกษามักจะเน้นผลิตคนเข้าสู่ระบบการจ้างงาน มากกว่าสอนให้สร้างความมั่งคั่งเอง
งั้นก็แปลว่า ถ้าอยากเดินสายนี้จริง ๆ ต้องขวนขวายหาความรู้เอาเองนอกห้องเรียน
จำเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
ก่อนจะจบกัน มีประโยคนึงที่พ่อรวยพูดไว้น่าคิดมากเลยค่ะ เขาบอกว่าเงินเป็นเพียงภาพลวงตา
ครับ เป็นสิ่งที่คนเราตกลงยอมรับคุณค่ากันเอง
ถ้าคิดแบบนี้ ตัวเงินเองมันอาจจะไม่ได้มีอำนาจในตัวมันเองจริง ๆ ก็ได้นะคะ
นั่นสิครับ แล้วถ้าอย่างนั้นอะไรคือสิ่งที่กำหนดพลังหรืออำนาจของเงินในชีวิตเราจริง ๆ กันแน่
แล้วการเข้าใจเรื่องนี้มันจะเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องการสร้างความมั่งคั่งของเราไปได้ยังไงบ้าง
ครับ น่าเก็บไปคิดต่อเป็นการบ้านเลยนะครับ